มาแล้วมาแล้วค่ะ คุณผู้ชมทุกๆท่าน ต้อนรับเข้าสู่ดาราเดลี่บันเทิง WeekEND พบกันเป็นประจำเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป เจอเจอกันได้หลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily official นะคะ วันนี้เชื่อว่าใครที่เป็นคอสายเพลงต้องชอบแน่ๆค่ะ เพราะมีนักร้องสาวเสียงใสนะคะ ตาหวานอิสรภาพ มาบุกถึงออฟฟิศดาราเดลี่เพื่อโปรโมทเพลงช้าๆซึ้งๆ อย่างเพลงข้างๆ ซึ่งเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์ The Cheese Sisters โดยเป็นการถ่ายทอดความรักของคู่เนยและน้ำหนึ่ง แล้วไปเปลี่ยนโหมดกันต่อกับนักร้องชวนใจละลาย คินธนชัย ที่วันนี้มาพร้อมกับซิงเกิลที่ สี่ Don't Stop Baby โดยยังคงเอกลักษณ์ด้วยดนตรีสไตล์ป๊อปโซลที่โชว์ความสนุกแบบกวนๆ เอาเป็นว่าอย่ารอช้าไปติดตามชมสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
จากวันแรกจนถึงวันนี้ที่ได้เข้ามาเป็น บี เอ็น เค แล้วก็ได้เติบโตขึ้นมานะคะ ก็ได้เรียนรู้อะไรหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ แล้วก็ได้พัฒนาตัวเองในทักษะของการร้องการเต้นด้วย แล้วก็เรื่องทัศนคติที่เราโตขึ้นด้วยค่ะ แล้วก็เราก็ผ่านประสบการณ์ต่าง ๆ มามากมายนะคะ ก็จะมีสิ่งที่ผิดพลาดสิ่งที่ต้องแก้ไขต่าง ๆ แล้วก็นำมาปรับปรุง แล้วก็พัฒนาตัวเองให้เติบโตขึ้นมาค่ะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเรียกได้ว่าเป็นช่วงสิ้นปีนะคะ ก็จะเป็นเทศกาลแล้วค่ะ ก็ บี เอ็น เค ก็มีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเราก็จะมีแบ่งๆกันไปบ้าง เพราะว่าตอนนี้เรามีถึงรุ่นที่สี่แล้วค่ะ ตอนนี้ใช่ค่ะแต่เราก็จะแบ่งกันไปออกงานบ้างค่ะ
รุ่นแรกป่ะ
หนูเป็นรุ่นแรกค่ะ ใช่ค่ะ หนูเป็นรุ่นแรกของ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ รุ่นหนึ่งก็ทยอยประกาศจบการศึกษากันแล้วนะคะ ซึ่งตาหวานก็ได้ประกาศจบการศึกษาไปแล้วเหมือนกันนะคะ ก็ในอนาคตก็อาจจะมองตัวเองไว้ว่าอยากจะเป็นศิลปินเดี่ยวค่ะ ก็อยากจะทำงานที่เรารักตรงนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็ถ้าเกิดว่ามีมีผู้ใหญ่ใจดี <laughs> มีโอกาสต่างๆ ก็รับหนูไว้พิจารณาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ เพลงที่เพิ่งปล่อยออกมานะคะ ก็ชื่อเพลงข้างๆค่ะ เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง The Cheese Sister ตอน Daily Farmer นะคะ คู่ของน้ำหนึ่งแล้วก็เนยจาก บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท ค่ะ ก็คือเป็นนักแสดงนำสองคนค่ะ แล้วก็มีตาหวานนะคะ เป็นคนร้องเพลงประกอบภาพยนตร์ของตอนนี้ค่ะ ค่ะ ก็เพลงนี้นะคะก็จะเป็นเพลงป๊อปนะคะ มีสไตล์ อาร์ แอนด์ บี แล้วก็musical ผสมเข้ามาเล็กน้อยค่ะ ซึ่งเพลงนี้นะคะก็จะสื่อความหมายถึงความสัมพันธ์ของคนสองคนนะคะ แล้วก็เป็นความรู้สึกที่เราอยากจะขอบคุณเขามากๆเลยนะคะ ที่ว่าอยู่เคียงข้างกันมาโดยตลอดค่ะ ตอนที่เป็น บี เอ็น เค ใช่ไหมคะ ก็จะมีเพื่อนๆอยู่ด้วยกันตลอดเลยค่ะ ก็จะมีเพื่อนๆอยู่ข้างๆ มันก็จะสนุกสนานด้วยกัน แต่พอมาเป็นศิลปินเดี่ยว ก็จะรู้สึกเหงาๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าการทำงานก็จะแตกต่างกันไปที่ว่าเราก็จะทำงานคนเดียว แล้วก็สามารถคุยกับคุณครูแล้วก็คุยกับโปรดิวเซอร์ได้เลยโดยตรงค่ะ ค่ะสำหรับมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะ ก็จะเป็น เป็นเขาเรียกว่าเป็น feel อบอุ่นค่ะ แล้วก็จะมี part ของเนยน้ำหนึ่งจากในภาพยนตร์มาด้วยเล็กน้อยค่ะ แล้วก็จะมี part ของตาหวานที่จะร้องเพลงอยู่ด้วยค่ะ ก็ภาพยนตร์เรื่อง The Cheese Sister นะคะ ก็จะมีทั้งหมด สี่ คู่นะคะ ที่แสดงอยู่ในเรื่องนี้ค่ะ ก็จะมีเนยแล้วก็น้ำหนึ่งนะคะ แล้วก็มีปัน เจนิส วีฟอน แล้วก็มามิง แล้วก็น้องคานิงค่ะ ก็หลังจากที่ได้ดู trailer แล้วก็รู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มีความอบอุ่นอยู่ในระดับหนึ่งเลยค่ะ แล้วก็มีฉากต่างๆ มีเนื้อเรื่องต่างๆที่น่าติดตามมาก ก็ฝากทุกคนไปดูหนังด้วยนะคะ ภาพยนตร์เรื่อง The Cheese Sister นี้นะคะ ก็จะเข้าฉายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ค่ะ ทุกโรงภาพยนตร์เลยค่ะ ค่ะ ขอฝากเพลงข้างๆนะคะ ที่เป็นเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่อง The Cheese Sister ตอน Daily Farmer นะคะ สามารถรับชมมิวสิกวิดีโอนะคะ ได้ที่ YouTube Independent Record ค่ะ แล้วก็ฟังเพลงนะคะ ผ่านทางสตรีมมิ่งออนไลน์นะคะ ได้ทุกแพลตฟอร์ม แล้วก็สามารถขอเพลงนี้ผ่านทางคลื่นวิทยุได้เลยค่ะ แล้วก็ฝากทั้งหนัง แล้วก็ฝากทั้งเพลงด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีครับ คินนะครับ มาจากค่าย White Fox จี เอ็ม Grammy ครับ ครับผมก็ซิงเกิลนี้นะครับ ก็เป็นซิงเกิลที่ สี่ ของคินแล้วนะครับ ชื่อเพลงว่า Don't Stop Baby ครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเพลงนี้มาจากตัวคินนะครับ ก็ในเพลงก็จะพูดถึงแบบว่ามุมมองของความรักใน character ของผู้ชายที่แบบ cool ๆนิ่งๆ แต่แบบคิดไม่แน่ใจพี่เคยเห็นไหมว่าแบบผู้ชายที่แบบว่าเวลาอยู่กับเพื่อนที่แบบโอ้โหโคตรห้าวเลยแต่ว่าพออยู่กับผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียว ก็จะเป็น feel นั้นครับผมแล้วก็เหมือนกับว่าเพลงนี้ก็จะเล่าถึงการที่แบบว่าเราไปแอบชอบผู้หญิงคนหนึ่งด้วยความที่เราเป็นคนที่แบบ cool ๆเท่ๆนิ่งๆเนี่ยแต่ว่าเราเจอเขาละเราแบบเลิ่กลั่กแล้วก็แบบทำตัวไม่ถูกเราแบบเขินเขายิ่งเขาทำตัวแบบว่าไม่สนใจเรามากเท่าไหร่อ่ะเราก็ยิ่งชอบเขามากขึ้น เพราะว่ามันดูเป็นความแบบท้าทายครับผมก็เป็นเนื้อหาของเพลง Don't Stop Baby ครับ ครับก็เพลงนี้ก็ทำมาจาก character ของคินเองครับแล้วก็แบบเวลาคินเจอแบบว่าคนที่แบบเอ้ยคินแอบแบบปิ๊งอะไรเงี้ยคินก็จะแบบทำตัวไม่ถูกเลิ่กลั่กอย่างเงี้ยครับผมใช่ครับก็ด้วยความที่สามเพลงแรกอะอย่างเพลงแรกก็จะเป็นเพลงแบบอยู่คนเดียวมันเหงาจังเลยอยากมีใครสักคนมาดูแลจังเลย เพลงที่สองผิดกติกาของคินก็จะเป็นเพลงแบบว่า การที่เราไปแอบชอบคนที่มีแฟนแล้ว แต่ว่าเราก็ไม่กล้าที่จะล้ำเส้นหรือจะล้ำไม่ล้ำดี ส่วนเพลงที่สามก็จะเป็นเรื่องของการที่ไปแอบชอบเพื่อน แต่เหมือนกับว่าพอเพลงที่สี่นะครับก็จะมีความแบบสดใสมากขึ้นไปแอบชอบคนที่แบบว่าเอ้ยเขาเล่นตัวนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็แบบ mood and tone ก็จะเป็นการถ่าย เอ็ม วี ตอนกลางวัน ก็เป็นเพลงแรกของคินที่ถ่าย เอ็ม วี ตอนกลางวัน แล้วก็มีความแบบสดใสมากขึ้น แล้วก็ดนตรีก็แบบสนุกมากขึ้นครับ ก็ท่อนนี้เลยครับ ยิ่งเธอทำเป็นเหมือนว่าไม่สนใจ มันก็ยิ่งห้ามใจไม่ไหว ท่อนนี้เลยครับผมก็แบบว่ายิ่งทำเป็นไม่สนใจเท่าไหร่มันก็ยิ่งห้ามใจไม่ไหวครับใช่ก็เป็นแบบชอบผู้หญิงที่แบบว่าแบบว่าดูลึกลับน่าค้นหา Executive Producer ของเพลงนี้นะครับก็จะเป็นพี่เวนะครับผม The Boy Way ครับผมส่วนคนที่เขียนเพลงนะครับก็จะเป็นพี่ปั้นวงลัสครับผมที่จริงตอนแรกก็แบบตื่นเต้นเพราะคินแบบว่าเป็นแฟนคลับเพลงพี่เขาอยู่แล้วแล้วพอได้มาทำงานกับเขาก็แบบยิ่งสนุกมากแล้วพอแบบพอแรกเพราะว่าเราแบบว่าได้แชร์ไอเดียกันว่าแบบตอนพี่ๆเขาร้องไกด์มาอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นแบบว่าร้องอีกแบบนึงแต่คินก็แบบเอ้ยผมมีไอเดียมาเสนอก็แบบแลกเปลี่ยนไอเดียกันแล้วก็จดออกมาเพลงเป็นเพลงที่ master ที่เราได้ยินกันครับผมคิดว่าประมาณสามเดือนครับผมสาม สามเดือนครับผมก็ มีช่วงสามเดือนนี่คือ อัดเพลงเสร็จหมดแล้วนะครับแต่ว่าสามเดือนก็คือซ้อมเต้นซ้อมแบบก็จะถ่าย เอ็ม วี ครับผมก็เป็นระยะเวลาประมาณสามเดือนเพราะว่าคินก็แบบว่าไม่ได้มีพื้นฐานเต้นมาเยอะขนาดนั้นและยิ่งแบบว่าเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่แบบต้องเต้นด้วยเราก็เลยต้องแบบซ้อมหนักกว่าเดิมครับอยู่คนเดียวมันเหงาคินว่ามันเป็นเรียกว่าเป็นแบบว่า กึ่งกึ่งเต้นกึ่งกึ่ง pose นิ่งๆมากกว่าแต่เพลงเพลงนี้ก็จะเป็นแบบว่าเป็น feel แบบเต้นก็เต้นไปเลยแบบว่าแบบ เต้นแบบจริงจังเลยครับผมก็แบบต่างจากเพลงอื่นที่เคยทำมาเยอะพอสมควรครับก็ทุกท่าเลยครับเจาะทุกเกือบทุกท่าเลยครับก็เจาะออกมาได้ขนาดนี้ครับผมอยากให้เห็น before after มากแต่ว่าอย่าดีกว่าอย่าดีกว่าครับผม <laughs> ก็เราก็ต้องเจาะ detail บางทีแบบว่าต้องการล็อกท่าให้แบบล็อกให้มันสวยบางทีองศามือต่ำเกินไปก็ไม่สวยต้องสูงประมาณนี้มือแคบไปก็ต้องยกอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมก็แบบมี detail เล็กๆที่ต้อง เจาะแล้วก็ต้องจำเยอะมากครับ ก็ เอ็ม วี นี้ก็ต้องบอกก่อนว่าคินก็ได้น้องๆจากวงอาราล่านะครับก็เป็นเกิร์ลกรุ๊ป วงใหม่ของค่าย White Fox ครับผมคินก็ได้น้องเมจิกับน้องคริสมาเป็นนางเอก เอ็ม วี ครับผมส่วนเพื่อนๆพี่ๆที่อยู่ใน เอ็ม วี ทุกคนก็จะเป็น trainee ของค่ายหมดเลยครับโอ้บรรยากาศถ่ายทำก็สนุกมากๆเลยครับผมแต่ว่าแอบเมาส์แอบเมาส์ก็คือด้วยความที่เป็น เอ็ม วี แรกที่คินอยู่กลางแดดครับผมคินเป็นคนที่แบบว่าเล่นกีฬามาแล้วแบบว่าเหงื่อออกเยอะมาก แล้วพี่เขาก็ต้องตามเช็ดเหงื่อคินตลอดเลยแล้วแบบผู้กำกับก็แบบให้พี่ๆเขามาซับเหงื่อคินใช่ไหมครับผมแล้วก็พอกำลังจะ action ปั๊บพี่ๆเขาก็วิ่งออกแล้วก็รีบๆถ่ายแล้วก็ cut แล้วก็ทุกคนก็วิ่งกลับมาซับต่อเพราะแบบว่าคินเหงื่อออกแบบเขื่อนแตกเลยอะพี่แล้วก็เลยวันนั้นที่คินใช้ทิชชู่ที่มันเคยเห็นทิชชู่ที่เป็น แพ็คไหมครับที่แบบดึงขึ้นนะครับ คินใช้ไปทั้งหมดหกแพ็ควันนั้นครับก็เป็นสถิติ high score ของคินนะครับเพราะตอนแรก high score คือสี่แต่ตอนนี้หกแล้วครับหกแพ็คครับผมแต่ว่าก็ไม่อยากมีงานไหนที่เลยหกแล้วครับเพราะว่าครึ่งโหลแล้วก็เยอะแล้วครับ แต่อย่างน้องคริสที่เป็นนางเอกวีของคินนะครับก็แบบนางเขาใส่เป็นถุงน่องตาข่าย แล้วพอถอดถุงน่องมาปั๊บก็เป็นขาลายตาข่าย <laughs> ร้อนมากครับวันนั้นแต่ว่าบรรยากาศก็แบบเพื่อนๆกันหมด อย่างจะมีฉากที่แบบว่าโต๊ะน้ำชาเล่นกันแล้วก็มีของกินเป็น prop มา สรุปก็คือกินจริง แล้วก็เกือบหมดจริงกว่าจะได้ถ่ายก็ต้องเติมใหม่อย่างเงี้ยก็สนุกมากครับวันนั้นที่แบบว่าถ่าย เอ็ม วี กันก็แบบเป็น mood ที่แบบว่าเล่นกันสนุกสนานเฮฮากันครับธีมของ เอ็ม วี ก็จะเป็นเหมือนกับว่าเราไป house party ครับผมก็ไปปาร์ตี้บ้านเพื่อนอย่างนั้นนะครับผมแล้วก็ทุกคนก็มา enjoy มาสนุกกันทำ activity ซึ่งระหว่างที่เราทำ activity เงี้ยคินก็แบบแอบชอบน้องคนหนึ่งที่เป็นเจ้าของบ้านก็ซึ่งเป็นน้องคริสจากวงอาราล่านะครับ แล้วก็ระหว่างที่เราเล่นกิจกรรมกันเนี้ยก็จะมีจังหวะหนึ่งที่แบบว่าเขาเรียกว่าจังหวะคินขอเรียกว่าจังหวะคิมิโนโตะแล้วกัน <laughs> จังหวะคิมิโนโตะที่แบบว่าเราแบบไปสบตากันที่เราไปเต้นข้างกันแล้วแบบว่าเขินเขาอย่างนั้นนะครับ ถ้าเอาสามอันนั้นรวมกันเลยได้ไหมครับ <laughs> สายฮาน่ารักเซ็กซี่ครับผมแต่ว่าก็ก็คิดว่าแบบว่าเข้ากับคินได้แล้วก็เข้าใจเรื่องเวลาคิน ก็มีแบบว่าโบกแท็กซี่แล้วเขาไม่หยุด แล้วหรือไม่บางทีเขาหยุดเขาก็บอกว่าส่งรถครับ ก็เป็นประสบการณ์แบบ don't stop ของคินใช่ครับผมฮอกกี้จะไม่ใช่ don't stop จะจะมีแต่แบบ stop เหนื่อยพอแล้วก็หยุดก่อนพักก่อนแบบโค้ชให้วิ่งอย่างเงี้ยวิ่ง don't non stop เรียกว่า not วิ่งวิ่งไปเรื่อยๆวิ่งเบรกทำโทษเงี้ยในใจคินก็แบบหยุดเถอะพักก่อนเหนื่อยโอ้โหก็วิ่งทุกเส้นก็คิดว่าก็เป็นแบบว่า ห้านาทีก็มีครับเคยโดนห้านาทีเหมือนกันนะวิ่งเบรกทำโทษอะไรเงี้ยครับในใจก็แบบ พอแล้ว <laughs> stop แต่ก็ต้องทำให้ครบเพราะว่าก็โดนทำโทษทั้งทีมครับ ก็หลังจากที่ทำเพลงมาเรื่อยๆครับผมคินก็ ก็เหมือนกับว่ารู้ตัวเองมากขึ้นว่าเราชอบเพลงแนวไหนคินก็ส่วนใหญ่ของคินว่าคินก็จะเป็นแบบว่า อาร์ แอนด์ บี ครับผม อาร์ แอนด์ บี แล้วก็มีผสมความแบบฮิปฮอปนิดนึง ก็ด้วยความที่คินเป็นนักกีฬามาก่อนครับผมแล้วก็อะดรีนาลีนก็เป็นแบบว่าสารที่ออกมาจากร่างกายเวลาเราทำอะไรที่มันน่าตื่นเต้น แล้วเวลามันหลั่งออกมาทำให้เราสามารถ ก้าวผ่านขีดจำกัดของตัวเองได้ครับผมซึ่งก็เหมือนกับคินที่แบบว่าเอ๊ะตอนแรกก็เป็นนักกีฬาแล้วใครจะไปคิดว่ามันจะเป็นนักร้องได้วะก็เหมือนกับก้าวผ่านขีดจำกัดของตัวเองทำอะไรที่มันแบบว่าเกิน limit ของตัวเองอะนะครับก็เลยเป็นที่มาของอะดรีนาลีนครับใช่ครับก็เหมือนกับว่าคิดว่ามันก็มีความต่อเนื่องกันเพราะตอนแรกก็แบบอยู่คนเดียวมันเหงา แล้วพอเราไปแอบชอบคนมีแฟนแล้วเอ๊ะแอบชอบคนมีแฟนผิดกติกาก็แอบชอบคนมีแฟนก็เอ๊ะจะทำไม่ทำดีสุดท้ายก็อ่ะสมมติเกิดถ้าเราไม่ทำแล้วก็ไปซิงเกิลที่สามแอบชอบเพื่อน แอบชอบเพื่อนแต่เราก็ไม่กล้าบอกเพราะว่าถ้ากลัวว่าบอกไปเราจะเสียเพื่อนไป ส่วนซิงเกิลซิงเกิลที่สี่ ก็ไปแอบชอบคนที่เขาไม่สนใจเรา <laughs> ก็เป็นแอบส่วนก็จะเป็นแบบว่าอันแอบชอบเราแอบยิ่งแบบเขาไม่สนใจแล้วก็ยิ่งชอบมากขึ้นครับผมแล้วก็แอบพูดถึงซิงเกิลห้าละกันซิงเกิลห้าก็จะเป็นแบบว่า รู้ตัวเมื่อสาย แบบว่าเราแบบว่าสมมติเกิดเราได้คบกับคนคนนึงแต่เราทำผิดกับเขาอย่างเงี้ย แล้วเรามารู้ตัวอีกทีเมื่อสายเกินไปแล้วงั้นนะครับว่าเราแบบไม่ควรทิ้งเขาไปไม่ควรทำอย่างนั้นกับเขาอย่างนั้นครับก็มีครับผมแต่ว่าคินก็จะพยายามแบบว่าไม่ไม่กลับไปคิดถึงอดีตเยอะขนาดนั้นเพราะว่าถึงเราจะรู้ตัวเมื่อสายจริงๆอ่ะเต็มที่เราก็ทำได้แค่เศร้าเพราะเราก็กลับไปย้อนอดีตไม่ได้แล้วครับก็คือทำโฟกัสกับการทำอนาคตกับปัจจุบันให้ดีที่สุด ขอไม่พูดว่าคินพัฒนาเป็นเลเวลขนาดไหนดีกว่า คินอยากจะพูดว่าแบบว่าพัฒนาขึ้นทุกซิงเกิล ดีกว่าครับผม ก็แบบว่าค่อยๆพัฒนาขึ้นแล้วเหมือนกับว่าแฟนๆที่แบบได้ฟังเพลงก็เริ่มจับทางได้ว่าคินจะแบบว่าปล่อยเพลงออกมายังไง แล้วว่า direction ของค่ายต้องการที่จะวางคินไปยังไง เขาก็เหมือนเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าเราจะไป way ไหนครับ ก็อ่านแล้วก็ดีใจมากครับผมก็เหมือนกับว่าด้วยความที่ Don't Stop Baby มีเต้น แล้วเหมือนกับว่าแฟนๆ ก็ได้เห็นมุมใหม่ๆของคินที่แบบมานำเสนอแล้วแล้วเขาก็เลยแบบว่าเหมือนเขาก็คอมเมนต์ว่าแบบเอออยากเห็นคินเต้นอะไรอย่างงี้คือแบบเคยเจอคอมเมนต์ในเพลงอื่น แล้วพอแบบคินก็มาปรับคอมเมนต์นั้นอะมาใช้มาเต้นเพลงนี้ครับผมเขาก็แบบดีใจกันแล้วก็ชอบแบบว่า เพราะว่าด้วยความ เอ็ม วี นี้เป็น เอ็ม วี ที่สว่าง แล้วเขาก็ได้เห็นแบบ คินแบบว่ามีจังหวะคิมิโนโตะแบบหวานๆน่ารักน่ารักแล้วก็ด้วยความที่ตัดผมสั้นด้วยตอนนั้นครับก็เลยดูเด็กลงมา ครับผมแฟนก็แบบว่ากระแสตอบรับดีมากครับ ก็คอมเมนต์ที่อ่านแล้วใจฟูสุดๆแล้วครับส่วนใหญ่คินก็ยิ้มอ่านส่วนใหญ่ก็จะอ่านไปแล้วยิ้มไปอยู่แล้วแหละเพราะทุกคอมเมนต์ก็จะแบบว่า positive หมดเลยก็แบบว่าชอบน้องคินมากเลยเห็นน้องคินเต้นแล้วน่ารักมากเลยคินก็แบบอ่านแบบเขินมาอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เขินนิดนึงใช่ครับผมแต่ว่าก็ต้องบอกตามตรงมันก็เวลาแบบเราปล่อยเพลงมามันก็จะมีทั้งคอมเมนต์ดีและทั้งคอมเมนต์ไม่ดีก็คินก็จะแบบมาคละกันแล้วก็ปรับปรุงครับผมถ้าคอมเมนต์อะไรไม่ดีก็ติชมอะไรอย่างงี้ก็สามารถติชมคินได้นะที่จริงคินเป็นคน open มากแล้วก็ถ้าอะไรไม่ดีจริงๆคินก็จะเก็บมาปรับปรุงครับ คินก็กำลังจะมีโปรเจกต์พิเศษของทางค่าย แอบ spoil เลยดีกว่า แล้วก็จะมี featuring กับศิลปิน คนหนึ่งแล้วกันเป็นฮิปฮอปอ่าประมาณนี้ครับประมาณนี้ก็อาจจะได้เห็นกันเร็วๆนี้แหละครับผมครับคินก็ฝากเพลง Don't Stop Baby ของคินนะครับไว้ที่ ดาราเดลี่ด้วยนะครับผมก็ยังไงก็แฟนๆทุกคนก็สามารถรับชม เอ็ม วี ของคินนะครับได้ที่ YouTube Official White Music นะครับหรือว่าฟังได้ที่ Streaming Platform ทุกแพลตฟอร์มแล้วนะครับแล้วก็สำหรับใครนะครับที่อยากลองมา challenge นะครับผมเต้น Don't Stop Baby นะครับก็สามารถเต้นได้แล้วครับเดี๋ยวคินจะไปตามดูทุกอันเลยครับผมเลยเราเจอกันครับ So baby don't stop keep it coming เธอคือคนในฝันที่กลายมาเป็นความจริง Baby don't stop จะให้ฉันทำไง ยิ่งเธอทำเป็นเหมือนว่าไม่สนใจ มันก็ยิ่งห้ามใจไม่ไหว
ก็เป็นละครของช่องอมรินทร์นะคะ ก็จะออกอากาศต้นปีหน้านะคะ ไฟลวงเป็นบทประพันธ์ของคุณโสภีพรรณราย ก็เป็นเรื่องราวเป็นดราม่านะคะ แล้วก็เรื่องราวของความรักกับความหลอกลวง ก็ตัวละครทุกตัวก็จะมีปมมีปัญหาและ หลอกลวงซึ่งกันและกัน ก็จะบอกว่าบางทีบางทีรักกันก็บอกกันตรงๆก็ได้เนอะทำไมต้องหลอกกันด้วย แต่ว่าดูเรื่องนี้แล้วเราก็จะได้เห็นวิธีการในการหลอกลวง กันอยู่ไปมาแล้วเราก็จะสนุกสนานกับ ความไม่จริงนะคะของของตัวละครแต่ละตัวก็มีปมกันมาต่างๆนานาทั้งนั้นเลยค่ะ
ครับ คือในปีพศปัจจุบันนี้คือความเข้มข้นดุเดือดแน่นอนมีการปรับพัฒนาแบบให้ทันสมัยขึ้นยังไงบ้างครับพี่ชอต
คือในแง่ของความเข้มข้นโดยโครงสร้างเรื่องนี้ก็มีความเข้มข้นอยู่แล้วค่ะแล้วก็ก็เป็นสไตล์ของเชนเนาะเวลาที่ไปหยิบเอาบทประพันธ์ที่นานแล้วมาเราก็มักจะมาปรับทุกอย่างให้เข้ากับชีวิตในปัจจุบันเพื่อที่ว่าคนในปัจจุบันจะได้เอาไปใช้เป็นประโยชน์กับชีวิตได้ด้วยเพราะเราไม่ได้ทำละครพีเรียดเราทำละครปัจจุบันนะนะคะหลายสิ่งหลายอย่างมันก็เลยต้องมีการปรับเปลี่ยนไป
สำหรับบทประพันธ์มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องอะไรใดๆไหมครับ
โดยปกติแล้วอะค่ะเราจะยึดโครงสร้างเรื่องเดิมเอาไว้ของทุกเรื่องแต่ว่าในแง่ของ detail รายละเอียดหรืออะไรก็ตามที่อย่างที่บอกอะค่ะบางทียุคสมัยเปลี่ยนไปอะมันมีความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเยอะมากเอาเอาง่ายๆก่อนว่าสมมุติว่าโทรศัพท์สมัยก่อนกับโทรศัพท์สมัยนี้เนี่ย
ครับ
แค่นี้เรื่องมันก็เปลี่ยนแล้วเพราะฉะนั้นการจะใช้โทรศัพท์กับสิ่งใดๆมันก็เปลี่ยนเพราะฉะนั้นมันก็เลยมันก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องบางส่วนโดยปริยายค่ะ
อันนี้เคมีนักแสดงเป็นไงบ้างครับพี่ชอตแต่ละคนที่เลือกมาก็น่าสนใจทั้งหมด
เคมีนักแสดงค่ะนี่นี่ยังนี่ยังแค่บางส่วนนะคะที่ไม่อยู่ที่นี้ก็จะมีพี่ดูสัญญามีพี่เปิ้ลจารุณี มีใครอีกนะพี่โอ
เยอะเยอะเยอะเดี๋ยวไม่ไม่เตรียมชุดคำถามดูโพยก่อน
เยอะ เยอะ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 มากจนงงค่ะ
เออใช่มีฟุกด้วย
อ่าใช่แล้วก็มีมีกระติบ
มีกระติ๊บ
มีอ๋ออีกเยอะอะค่ะอันนี้แค่พอดีช่วงนี้อยู่แค่นี้นะคะ
มีซุ่งอีกคน
อ่ามีสูงด้วยสูงกีดาการพี่ให้พูดเรื่องนักแสดงหน่อยละกันค่ะ
เขาบอกว่าได้เขาบอกว่าได้ส่งตัวแม่วงการอย่างพี่พีกับน้องพิมมากระชากเรตติ้งให้พี่ชอตด้วย
ตัวแม่เลยค่ะ
คือคือมันเป็นสองสองพี่น้องที่ต้องมาฟาดฟันกันนะครับก็อย่างที่พี่ชอตเล่าไปหมดแล้วครับในเรื่องนี้เอ่อ พี่ว่าความสนุกคือการติดตามตัวละครแต่ละตัวครับเพราะว่าทุกตัวเนี่ยก็จะมี background มี story ที่แตกต่างกันไปแต่จุดจุดมุ่งหมายของแต่ละคนคือความแก้แค้นปมแค้นในใจ
ทำไมเราถึงได้เลือกผู้ชายคนนี้คะ
ความเกรี้ยวกราดใช่ไหมครับ
<laughs> ให้เขาพูดเองดีกว่าไหม
เออเอาพี่สน
เดี๋ยว อ่า
อ่าได้ครับ
เชิญพี่สน
อ่าเรื่องนี้นะครับผมเล่นเป็นชื่อว่านพรุษนะฮะก็ในใจเนี่ยจะมีความ อ่า เคลือบแคลงใจว่าทำไมคุณพ่อเราเนี่ยถึงยกมรดกให้กับ คนที่เราไม่อยากให้นะครับทำไมไม่ให้เรานะครับแต่ว่าอีกใจหนึ่งแล้วก็คิดว่าเฮ้ยมันต้องมีลับลมคมในว่าเฮ้ยมันไม่น่าจะเกิดขึ้นคุณพ่อไม่น่าจะทำแบบนี้เราก็จะเป็นคนที่คอยตามหาความจริงนะครับแล้วคือในเรื่องตัวละครเนี่ย character เนี่ยก็จะมีความเกรี้ยวกราดนะครับเรื่องนี้ก็จะ
โทษโทษทุกสิ่ง
โทษทุกสิ่งทุกอย่างนะฮะซึ่ง
ยกเว้นตัวเอง อะไรนะ
ถูกต้องครับผมนะก็แต่ว่าจริงๆเป็นคนดีเป็นคนดีนะครับแต่ว่าในเรื่องจะอาจจะดูเกรี้ยวกราดนิดนึง
เป็นพระเอกเทาๆยังยังเป็นพระเอกพระเอก
ยังยังยังเป็นคนดีอยู่ครับ
แต่มาตอนท้ายๆสีเทา
ครับผมมีให้ดูนิดนึงว่าตอนเป็นคนดีครับ ครับผม
แล้วสำหรับการแสดงตัวมีความยากมีความหนักขนาดไหนครับ
ก็ character จะตรงข้ามกับเรื่องของโฉดที่เล่นมา อันนั้นเล่นเหมือนเป็นคนดีแต่จริงๆไม่ดี อันนี้เราว่าแบบต้องจูนิดนึง
นี่เล่นเป็นคนไม่ดีแต่จริงๆดี
เล่นเป็นเล่นดูเหมือนไม่ดีแต่ว่าเป็นคนดีแล้วจะผมอาจจะเป็นคนในเรื่องนี้อาจจะมีความเป็นเจ้าอารมณ์เอาแต่ใจเกรี้ยวกราดอะไรเงี้ยซึ่งแบบซึ่งไม่ค่อยตรงกับผมเนาะเออห่างไกลผมเป็นคน ชิวๆนะครับ ซึ่งก็ต้องมา เรียนรู้
ไม่เชื่อเลยอ่ะ
แหมนะฮะ
อ่ะอย่างพี่บีพี่พี่พี่บีรับมือยังไงครับพี่บี
เชิญเชิญเชิญ
รับมือยังไงฮะ
เรื่องนี้เล่นดีแน่ๆดูจากสีตา
เรื่องนี้ก็มาฟาดทุกคน แต่เฉพาะคนนี้
เตรียมโดนฟาดอยู่
ทุกคนเลยค่ะ
ฟาดแรงๆนะครับ
เครียดเลยไหมคะ ค่ะ ก็เรื่องนี้ก็จะเป็นคนที่แบบว่าเหมือนจะเหมือนจะดีแต่จริงๆแล้วมาเพราะว่าจะมาแก้แค้นค่ะ กับคนที่เคยทำอะไรเราไว้ค่ะ ใครทำอะไรก็ต้องได้อย่างนั้น เพราะฉะนั้นเราก็จะมาเอาคืน
แสดงว่าใส่สุดพี่สดก็แบบใส่สุดเลยใช่ไหม
ใส่สุดค่ะใส่สุดค่ะใช่เฉือนค่ะ แล้วก็เราไม่ได้ร้ายคนเดียวเรามีลูกลูกลูกทีมด้วยค่ะ คนนี้ก็ร้ายเหมือนกัน เราว่าเราร้ายแล้วนะ คนนี้ร้ายกว่า
พี่อ้นไลฟ์ยังไงฮะ
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เอ่อในเรื่องชื่อนิทานนะครับ ขออธิบายสั้นๆ ว่าอาจจะเป็นนิทานก่อนนอนที่ทำให้นอนไม่หลับครับ
นี่
ชื่อน่ารัก แต่ว่าก็ ดีใจเพราะว่าได้เจอบีตั้งแต่เรื่องแรกที่บีเล่นละคร ครั้งนี้ก็เชนจ์ก็พี่ชอยก็ดึงกลับมาให้ทำงานร่วมกันอีก แล้วก็ สนุกสนานแล้วที่เหลือเนี่ยก็ได้ร่วมงานอีกหลาย ๆ คนน้องพลอยนี่ก็เคยร่วมงานมาแล้ว แล้วก็พี่โอพี่โอนี่
นี่ค่ะ
ก็คือเป็นผู้กำกับที่ทำงานด้วยกันมาในดงดอกไม้ แล้วก็รู้สึกมีความสุขมาก ก็เลยรู้สึกว่างาน งานนี้ยากครับสำหรับผมผมอ่านบทแล้วผมก็ ไปทำเวิร์กช็อปแล้วหืม พี่นะ คือรู้สึกว่ามันคง เหมือนเราเคยรู้สึกว่าเราเล่นบทที่ท้าทายมากมาแล้วอะแต่พอเจอเรื่องนี้อีกมันแบบมันเพดานมันขึ้นไปสูงขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ก็สะใจดีก็ขอบคุณพี่ชอตนะครับ แต่ถ้าเกิดเล่นแล้วทำให้กลัวก็ขออภัยไว้ล่วงหน้านะครับ
น้องพิมน้องพิมร้ายไหมคะคนดีน้องพิมคนดีหรือร้ายครับยังไง
คนดีแล้วนะคะ เป็นเป็นคนดีแล้วนะคะ เรื่องนี้โดนกระทำค่ะโดนกระทำก็ได้โอกาสจากเฮียพี่ชอยอีกรอบหนึ่งค่ะ ได้แบบว่า มารับบทเป็นคนดีค่ะในเรื่องนี้แล้วก็เป็นคนที่
พยายามอย่าเชื่ออะไรที่ได้ยินได้เห็น
ชื่อละครก็บอกแล้ว
อ่าไปรวมคือเราก็ต้องดูว่าอ่า ค่าย change ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้เสมอ
แล้วหลงเข้าไปในดงไม่ได้ไงคะ
คะเป็นลูกหลงค่ะ คือเหมือนเรายืนอยู่ดีๆ เราเหมือนโดนลูกหลง อยู่ดีๆ ก็เข้าไปอยู่ในดงกระสุน ใช่ แล้วเราก็เป็นเหมือนเป็นที่กันกระสุนที่ดีซะด้วย ก็คือเราไปรับกระสุนแทนพี่สาวของเราซะทุกอย่างเลยนะคะก็เลย
สงสารจังเลย
ค่อนข้างพลุนค่ะเรื่องนี้
กับกับการเล่นกับพี่บีเป็นไงบ้างคะตื่นเต้นไหม
เพิ่งเวิร์กช็อปด้วยกัน
ใช่ค่ะเพิ่งได้เพิ่งได้เวิร์กช็อปด้วยกันเลยค่ะแบบพี่บีเก่งมาก
ค่ะ ไม่
ใช่
น้องก็เก่งมากๆค่ะ
หนูไม่เคยร่วมงานกับพี่บีเลยแล้วก็
ยังไม่เคย ไม่เคยเจอกันเลยเนอะ
ใช่ไม่เคยเจอกันเลย แล้วก็แบบพอเวิร์กช็อปแล้วอะพอได้เรารับพลังมาจากตัวพี่บี เรารู้เลยว่าโอ้สบายละ สบายละ สบายละคือเราไม่เราไม่ต้องบิวอะไรเยอะเลยอะคือเหมือนตัวเนี้ยเราเหมือนตัวรับกระสุนอะอย่างที่บอกแล้วพี่บีก็เป็นกระสุนที่ยิงแบบปุ้งปุ้งแบบเราคุณเลยอะคือเหมือนกับเราเป็นตัวที่รับพลังจากจากตัวพี่บีอะค่ะ แล้วก็เหมือนคอยออกรับแทน แล้วก็จะมีการฟาดฟันทางอารมณ์ด้วย เพราะด้วยความที่เราสองคนมี
ในเรื่องเล่นเป็นพี่น้องกัน
เป็นพี่น้องกัน
รักกันรักกัน
ค่ะ
รักกันไหมครับพี่น้อง
มันก็รักค่ะใส่เลือดเดียวกัน แต่ว่ามันจะมีความแบบว่า
ทั้งรักทั้งเกลียด
ทั้งรักทั้งเกลียดค่ะซึ่งมันก็ยากเหมือนกัน
ใช่ มีแนวทางการใช้ชีวิตและเป้าหมายในชีวิตที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง เพราะฉะนั้นคือด้วยความที่พี่สาวต้องการอีกอย่าง น้องสาวก็ไม่อยากให้พี่สาวทำผิด เราก็พยายามจะไปห้าม ในขณะเดียวกันยิ่งเราห้ามมันเหมือนยิ่งยุ
แล้วเรื่องมันก็เลยเกิด
ใช่เรื่อง
ที่กลับมารับครั้งนี้มันท้าทายยังไงบ้าง
ก็ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่หนัก แต่พออ่านบทไปอ่านบทมามันเริ่มแบบมันหนักมากเลย เพราะว่าตัวนี้มันมีความที่แบบเป็นตัวที่จะไปก่อเรื่อง แล้วก็ทำให้มันเกิดเรื่องทุกอย่างนะคะแล้วก็เป็นตัวที่แบบคล้ายๆจะโรคจิตนิดนึงด้วยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
เรียกว่าเป็นเคมีใหม่ๆสำหรับฝ่ายฝ่ายหญิง
ใช่ค่ะ ก็จะได้น่าจะได้ดูอะไรใหม่ๆเลย
ค่ะก็ไงก็ฝากด้วยค่ะ
พี่พลอยครับผมน่าจะคนดีสุดหรือเปล่าครับดูจากการแต่งตัว
คนดี
ลูกไม้ขนาดนี้แล้วสีอ่อนมากก็เป็นคนดีค่ะ เป็นเป็นคนดีที่รักเธอของพี่สนค่ะ ก็คือว่าเราเป็นเพื่อนที่กลับมาแล้วเราก็จะแบบคอยมาช่วยเขาปกป้องเขาจากพี่บีและน้องพิมค่ะแล้วก็จะมาช่วยไฟเพื่อเพื่อนแล้วก็จริงๆเราก็แอบชอบ
คนเนี้ยเป็นคนที่ไม่ควรเชื่อที่สุดแล้วในบรรดา ผมเตือนไว้ก่อน
ก็คือพร้อมสู้เพื่อพี่สนค่ะ
จริงๆเราก็สู้คนเหมือนกันใช่ไหมฮะ
สู้ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ในละครหรือชีวิตจริง
ในละครค่ะค่ะ ก็ฝากตัวเจนจีราด้วยค่ะ
อ่ะต่อไปพี่โอครับพี่โอพี่โอเป็นยังไงบ้างสำหรับนักแสดงที่ได้ได้ได้มารวมกันในกองของเราบรรยากาศเป็นยังไงครับ
บรรยากาศดีนะครับ ทุกคนตั้งใจทำงานก็เราได้ไป work กันบ้างแล้วเนาะแล้วก็โอ้แค่เห็นในคลาสที่ซัดกันก็วันนั้นยังพูดกันอยู่เลยว่า อยากเอากล้องมาจับแล้ว on air ได้เลย
ตรงใจไหมพี่มาเวิร์กช็อปแล้วแต่ละบทบาทตรงใจเราไหมครับ
ตรงนะครับตรงนะครับแล้วมันมันพอเราตีความกันอะแล้วพอเราทำทำการบ้านกันไปเข้าไปได้อีก เข้าไปได้อีก
แสดงว่าดุเดือดนะถ้าในกองยังยัง on air ก็ดุเดือดแน่นอน
แน่นอนครับ
ครับผมสุดท้ายเดี๋ยวอยากอยากให้พี่ฝากนะครับผมพี่พี่ชอตก็ได้ครับพี่ชอตพี่ชอต เราพี่สนเก่งเก่งเก่งพี่สน ฝากละครเรื่องนี้หน่อยครับผม
ก็
จะแรงมันจะรวมขนาดไหน
<laughs> คือคือก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะที่พี่รู้สึกว่าเอ่อด้วยแกนของเรื่องอ่ะมันมีความความสนุกด้วยตัวเขาเองอยู่แล้ว แล้วก็พอเราทำบทละครอย่างเงี้ยครับมันก็มีการตีความมีการแบบว่าเพิ่มเติมตามยุคสมัยเข้าไปพี่ว่าตามสไตล์ของเชนสองห้าหกหนึ่งนะครับเอ่อสิ่งที่คุณต้องการจากเรา คุณคงได้ไปเต็มๆในเรื่องนี้ เพราะว่าตัวละครทุกๆตัวเนี่ยมัน support ในการที่จะลุกขึ้นมาสู้มี background story ของตัวเอง แล้วพร้อมจะฟาดฟันกัน เพราะฉะนั้นก็ก็น่าจะถูกใจครับ
พี่จอยครับสามารถติดตามได้อีกกี่เดือนเดือนไหนวันไหนครับผม
ต้นปีอะค่ะต้นต้นปีประมาณ
ต้นปีหน้าได้ชมครับ
น่าจะสักเดือนกุมภาเนี่ยค่ะช่องอมรินทร์ค่ะก็
ครับ เร็ว
ช่วงวันเสาร์อาทิตย์เวลา
ครับผม สี่ทุ่มครับเอ้ย
สามทุ่มครึ่ง
สามทุ่มครึ่งแล้ว <laughs> ครับขอโทษครับ
ค่ะก็ฝากฝากด้วยนะคะไฟลวงกำลังจะบอกทุกคนว่า
โอเค
รักก็บอกอย่าหลอกกันนะคะงั้นก็ สนุกแน่นอน
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ
สำหรับภาพยนตร์ The Cheese Sisters มีกำหนดเข้าฉายวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนนี้ ใครเป็นแฟนคลับของสาวๆ บี เอ็น เค โฟร์ตี้เอท พลาดไม่ได้เลยนะคะ และเข้าไปฟังเพลงของตาหวานกันเยอะๆ ส่วนใครที่หลงรักหนุ่มหล่อคินธนชัย ก็ตามไป support ดู เอ็ม วี เพลง Don't Stop Baby กันด้วยนะ น้องๆจะได้มีกำลังใจในการปล่อยผลงานดีๆออกมาให้เราได้ดูกันอีกค่ะเอาละค่ะคุณผู้ชมคะเผลอแป๊บเดียวก็หมดเวลาของรายการดาราเดลี่บันเทิง WeekEND แล้ว กลับมาพบกันได้ใหม่ครั้งหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แต่ก่อนจากกันขอย้ำช่องทางการรับชมรายการเราอีกสักครั้งนะคะ เจอกันได้ใหม่ สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ชมสดๆทาง Facebook daradaily dot com และ YouTube daradaily Official วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ สิบแปดถึงยี่สิบ พฤศจิกายนนี้ เตรียมพบกับตลาดนัดดาราเดลี่ แบรนด์เนมมือสองซีซั่นสี่ พบแบรนด์เนมแท้และถูก รับประกันโดยสถาบัน ที ซี เอฟ พร้อมเช็คแท้เทียมฟรี Exclusive ร่วมเวิร์กช็อปสปากระเป๋า by ครูไก่สถาบัน บี เอส ซี ซี พร้อมชมโชว์ศิลปิน ปินเดอะสตาร์ บิวกัลยาณี มีนภัส บัมนรงกรด ไข่มุกปนรัตน์ แล้วพบกัน ศูนย์การค้าพาราไดซ์พาร์คชั้นหนึ่ง